ครับในหัวข้อนี้นะครับจะเป็นการ ติดตั้งข้อมูลนะครับของยอดยกมาลูกหนี้นะฮะ จะอยู่ตรงนี้นะครับเลือกข้อมูลพื้นฐานนะครับเลือกข้อมูลระบบขาย เลือกยอดยกมาลูกหนี้นะครับ หลักการของการคีย์ยอดยกมาลูกหนี้เนี่ยก็คือตอนที่เราขึ้นระบบใหม่ๆนะฮะ เราอาจจะมีลูกหนี้การค้าเนี่ยจากระบบเดิมอยู่ประมาณ10 ถึง 20 หรือ 30-40 รายการหรือเป็น100รายการก็แล้วแต่นะครับการจัดเตรียมข้อมูลยอดยกมาลูกหนี้ทำได้2นำเข้าระบบเนี่ยทำได้2อย่างนะฮะ1คือคีย์ตรงๆเข้าไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คือว่าคีย์ยอดยกมาเลย2ก็คือจัดเตรียมข้อมูลใน Excel นะครับวิธีการจัดเตรียมข้อมูลใน Excel สามารถดูจากในวิดีโอสอนการจัดเตรียมข้อมูล Excel ได้นะครับ อันนี้จะเป็นหัวข้อการใช้ตัวโปรแกรมเนี่ยในการคีย์ยกลูกหนี้ยกมานะฮะ วิธีการคือเราเข้ามาที่หน้าจอยอดยกมาลูกหนี้ตัวนี้ก่อนนะครับกดเพิ่มข้อมูล นะฮะกดเลขที่เอกสารตัวนี้อะไรก็คือเลขที่ invoice นี่เอง อาทิเช่น invoice นะยกมา 64030001 นะครับแล้วเราก็เลือกวันที่ invoice อาจจะยกมาบิลใบเนี้ยนะครับเป็นของวันที่ 17 เดือน 3 ปี 2021 นะครับ ของสาขานี้ แผนกนี้ นะฮะอันนี้อาจจะเป็น default เราลงมาเลยก็ได้นะครับเราก็เลือกนะฮะว่าเป็นเอกสารอะไรนะครับเสร็จแล้วเราก็มาเลือกลูกหนี้นะครับว่าเป็นของลูกหนี้รายไหนนะจะเห็นว่าวิธีการเนี่ยก็คือเป็นการ เลือกข้อมูลล้อกันมานะครับ ตรงนี้ก็คือจำนวนคืนคงค้างนะฮะอาทิเช่น จำนวนทั้งหมด 2,000 บาท 20,000 บาทนะครับเสร็จแล้วก็บันทึกรายการเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็จะเป็น ข้อมูลของยอดยกมาลูกหนี้ต่อรายการเพราะฉะนั้นเรามีกี่รายการเราก็ทยอยคีย์เข้าไปนะครับพอคีย์เสร็จเราอาจจะออกมาตรวจโดยการกดตรงนี้นะครับ export to Excel นะฮะ ตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะดึงข้อมูลตรงนี้เนี่ยนะครับ ออกมาที่ Excel ให้เราได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ขึ้นมานะ ก็สามารถดูข้อมูลที่เราคีย์เข้าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นยอดยกมาลูกหนี้ถ้ามีอีก ก็คีย์เข้าไปอีกถ้าสมมุติเราจะไม่เอานะครับก็กดถังขยะแล้วก็ลบรายการนี้เท่านั้นนะครับก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะฮะ ข้อมูลยอดยกมาลูกหนี้จะถูกเอาไปใช้ตอนไหนนะครับจะถูกมาใช้ตอนนี้ฮะว่า สมมุติเราจะมีการรับชำระเงินจากบิลใบนี้นะครับเราก็อาจจะมาที่ใบสำคัญรับนะฮะแล้วเราก็เลือกลูกหนี้นะครับลูกหนี้คงค้างคนนี้นะครับขึ้นมานะฮะแล้วก็เลือกเพิ่มรายการเลือกจากเอกสารยอดยกมาลูกหนี้นะครับ ก็จะเป็นรายการนี้เราก็สามารถที่จะติ๊กเลือกรายการ แล้วก็มาทำการรับชำระอาจจะเป็นรับชำระผ่านเงินสดนะหรือรับชำระผ่านธนาคารหรือผ่านเช็คต่างๆเหล่านี้ได้เดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้จะมีอยู่ในวิดีโอสอนการใช้งานของหน้าจอใบสำคัญรับนะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของตัว ยอดยกมาของลูกหนี้การค้านะฮะก็จะมีประมาณนี้ครับผม